หนักแค่ไหนก็ไม่เคยบ่นเพราะความจนมันยิ่งน่ากลัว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 โอ้ยเปิดรายการมาเสียงดีเนาะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลาของเราคนขยันทำกินไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนาวันนี้ผู้หญิงทำมาหากินพาออกนอกสถานที่กันอีกครั้งหนึ่งค่ะพามาพบกับตำนานความอร่อยเด็ดที่เปิดมากว่า สี่สิบ ปีของร้านข้าวขาหมูพ่อสี่ย่านดินแดงเขาพลิกโฉมร้านสตรีทฟู้ดแบบเดิมๆนะคุณผู้ชมนะให้ทันสมัยสร้างยอดขายพุ่งกว่าเดิมเขามีสูตรเด็ดทำได้ยังไงนะเหรอไปพบเขากันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมพลทายาทรุ่นที่สองร้านข้าวขาหมูพอสี่ครับผม
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
ขาหมูเจ้านี้เขาโดดเด่นจากร้านขาหมูทั่วไปนะคุณผู้ชมด้วยวิธีการต้มแบบซูวีเป็นร้านสตรีทฟู้ดข้าวขาหมูเจ้าแรกๆเลยนะที่นำเทคโนโลยีการซูวีมาทำข้าวขาหมูนะ รสนุ่มได้รสชาติมาตรฐานยังคงความอร่อยแบบดั้งเดิมที่เด็ดที่เป็นตำนานของรุ่นคุณพ่อไว้ค่ะ
ร้านนี้เปิดมา สี่สิบ ปีนะครับตั้งแต่รุ่นยุคคุณพ่อทำมาครับผม ทำไมถึงชื่อร้านข้าวขาหมูพอสี่เพราะว่าที่นี่ เป็นแฟลตขาหมูอาคารพาณิชย์ที่สี่นะครับก็เลยเรียกว่าขาหมูพอสี่ครับผม
การที่ต้องมารับช่วงบริหารร้านจากรุ่นคุณพ่อนั้นน้องพลบอกว่าไม่ง่ายเลยค่ะที่จะรักษาคุณภาพเนื้อสัมผัสของรสหมูและน้ำราดให้รสชาติได้มาตรฐานแบบที่คุณพ่อเคยทำซึ่งน้องพลบอกว่าการฝึกให้พนักงานต้มขาหมูให้ได้มาตรฐานของร้านนั้นเป็นเรื่องยากมากเพราะการใช้หม้อต้มแบบดั้งเดิมเนี่ยขาดความแน่นอนนะคะน้องพลจึงเริ่มแกะสูตรของคุณพ่อแล้วก็มองหาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาช่วยค่ะ
จุดเริ่มต้นของการซูวีนะครับก็ผมเนี่ยหามาตรฐานของขาหมูก่อนว่าเฮ้ยมันเป็นองศาเท่าไหร่ในการต้มอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จนไปศึกษาใน YouTube นะครับเห็นเชฟของเมืองนอกเนี่ยทำสเต็กโดยการใช้การซูวีเนี่ยอาหารนะใส่ไปในถุงเบคคัมนะครับทำให้มันเป็นสูญญากาศโดยหมักเครื่องแล้วก็นำลงไปแช่ในน้ำที่ตั้งอุณหภูมิเอาไว้นะครับแล้วก็กำหนดเวลาจนทำให้มันสุกออกมาเท่ากันทุกชิ้นสมมติทำสเต็กร้อยชิ้นเชฟคนนั้นก็ ทำสเต็กออกมาเนื้อเท่ากันหมดเลยทั้งร้อยชิ้นฮะผมก็เลยนำมาใช้กับขาหมูของเรา
เทคโนโลยีเครื่องซูวีเป็นวิธีการต้มโดยนำอาหารเนี่ยใส่ไปในถุงสูญญากาศแบบนี้ค่ะซึ่งเราสามารถกำหนดอุณหภูมิความสุกของอาหารแล้วก็ระยะเวลาได้เลยค่ะและด้วยความที่เครื่องซูวีในตลาดเนี่ยราคาสูงมา ทำครั้งหนึ่งก็ได้ปริมาณน้อยด้วย ไม่สามารถผลิตพอขายค่ะคุณผู้ชม น้องพลจึงใช้วิธีทอดแบบเครื่อง แล้วเอาไปให้ช่างประดิษฐ์ให้ จนสามารถทำขาหมูในปริมาณที่มากขึ้น
เครื่องที่เป็น step ต่อไปเนี่ยการต้มขาหมูได้เยอะๆที่ได้เป็นหลายสิบขาเนี่ย มีราคาสูงมากตอนนั้นครึ่งแสนเลยเรามา ดี ไอ วาย สร้างเครื่องเองครับตอนนี้แล้วก็ทดลองทำมันทุกวันนะครับให้คุณพ่อลองทุกวันว่าได้ยังได้ยังได้ยังอะไรเงี้ยจนมันสำเร็จก็ใช้เวลาทดลองอยู่ประมาณสักปีหนึ่งจนมันต้มได้วันละประมาณเจ็ดสิบขาได้ครับ ก็จากตอนแรกเลยที่เราทำเครื่องเราก็ทำเป็นขาหมูขาใหญ่อันนี้ก่อนนะครับอันนี้ห้าร้อยห้าสิบพอเราทำถุงใหญ่ได้ได้แล้วเนี่ยปุ๊บเราก็ลองทำอย่างอื่นด้วยก็ตัวนี้เป็นคากินะครับเจ็ดสิบเก้าบาทครับผมแล้วก็เป็นไส้ก็ราคาเจ็ดสิบเก้าบาทเหมือนกันครับส่วนตัวนี้นี่จะไม่ได้ขายแบบแพ็คนะครับเพราะว่าต้องมาซื้อที่ร้านขาหมูพอซื้ออย่างเดียวตัวนี้อะไรเจ็ดสิบบาทครับผมอย่างขาหมูนะครับวิธีการทำของมันจบกระบวนการก็อยู่ประมาณสิบกว่าชั่วโมงนะครับผมถึงจะสำเร็จออกมาเป็นขาหมูแบบนี้ที่นุ่มอร่อยได้ยังมีนี่นะครับหน่อไม้จีนอันนี้ทำร้อยหกสิบกว่าชั่วโมงครับผมแล้วก็มี ตัวเห็ดหอมพะโล้นะครับเราก็มาซูวีเหมือนกันฮะหอมน้ำพะโล้ครับตัวเนี้ยแล้วก็มีความนุ่ม ของเห็ดหอมอยู่ฮะ
ร้านอาหารหลายต่อหลายร้านในวันนี้กำลังเจอวิกฤตโควิดแสนสาหัส ยอดสั่งซื้อเนี่ยหายไปเยอะเลย เพราะว่ามาตรการคุมเข้มห้ามนั่งกินในร้านทำให้บางร้านเนี่ยต่อสู้ดิ้นรนสุดชีวิต บางร้านก็หมดแรงยื้อต้องปิดกิจการลง ส่วนข้าวขาหมูพอสีเองก็เจอพิษโควิดไม่น้อยค่ะ ยอดขายลดเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบจะแย่ต้องปิดตำนานไปเหมือนกัน แต่สิ่งที่ทำให้ร้านนี้อยู่รอดมาได้ก็คือการคิดและพัฒนาต่อยอด พลิกวิกฤตครั้งนี้ให้เป็นโอกาสให้ได้ ใช้ต้นทุนเดิมพัฒนาขึ้นใหม่ด้วยนวัตกรรมค่ะ จนได้ขาหมูสู้โควิดสำเร็จรูปพร้อมมั่ม
แล้วก็มาจนถึงการพัฒนาไปจนถึงขาหมูสู้โควิดของเรานะครับซึ่งเป็นขาหมูสำเร็จรูปอันนี้มันเกิดขึ้นได้ตอนที่เราเจอโควิดเวฟแรกนะครับเราก็เลยแตกลายจากขาใหญ่ๆอ่ะที่คนกำลังซื้ออาจจะไม่ถึงก็เราก็เลยมาย่อยเป็นชิ้นส่วนเล็กนะครับเพื่อแพ็คอย่างนี้ให้เก็บได้นานก็มีวิธีการอุ่นทานให้นะครับว่าทำยังไงบ้างซื้อไปแล้วก็เก็บยังไง วิธีการอุ่นเนี่ยสามารถแช่ในน้ำร้อนสามนาทีแล้วก็เอาออกมาทานได้เลยครับอันนี้คือมีเป็นเนื้อหนังนะครับเป็นตัวคากินะครับสีชมพูแล้วก็เป็นตัว ไส้สีฟ้าอ่าข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ตัวคากิอ่าตัวไส้ก็จะเป็นแบบนี้เลย แพ็คเก็บได้นานให้เรียบร้อย
เป็นขาหมูที่พร้อมมาเหมาะกับยุคโควิดแบบนี้จริงๆกักตัวไม่ต้องกลัวอดไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้กินของอร่อยสั่งแบบนี้ไปกินเลยคุณผู้ชมง่ายสะดวกดีรสชาติเหมือนนั่งกินอยู่ที่ร้านเลยนะ มาถึงร้านข้าวขาหมูพอสี่ทั้งทีจะพลาดชิมเมนูขาหมูซูวีระดับตำนานได้ไงเนาะจัดมาเลยค่ะ
เมนูแนะนำนะครับที่ร้านเลยก็เริ่มจากอันแรกนะครับก็นี่เป็นตัวคาจักนะครับเป็นข้อของขาหมูนะครับเป็นตรงข้อมันนะครับซึ่งถ้าเกิดผ่านการซูวีแล้วเนี่ยเด้งเด้งแน่นอนครับคาจักของร้านเราฮะถัดมาก็จะเป็นตัวไส้นะครับมีความหอมของไส้แล้วก็มีความนุ่มของไส้อยู่ครับโดยที่ไม่ได้ต้มจนเละเกินเกินไปก็ทุกอย่างก็ยังเด้งอยู่ ต่อมานะครับก็เป็นตัวคากินะครับผมคากิก็ก็คือหนึ่งอันเลยฮะเปื่อยจนแบบเละจนเกินไปก็มีความเด้งของคากิอยู่ต่อมาถึงตัวเนื้อหนังนะครับผมเนื้อนี่ก็ยังมีความชมพูเป็นเป็นเนื้อของขาหมูอยู่ครับผมแล้วก็มีความอร่อยในการเคี้ยวซึมซับเนื้อของขาหมูครับแล้วก็น้ำพะโล้ ก็รสชาติไม่ได้แบบหวานเลี่ยนนะครับจะออกในสไตล์กลมกล่อมนะครับใสๆนะครับผมตัวน้ำพะโล้ของเรานะครับก็จะใช้วิธีการเคี่ยวน้ำกระดูกขาหมูนะครับบวกกับซอส ของทางร้านนะครับเคี่ยวข้ามคืนยาวนานนะครับเป็นเวลาหลายสิบปีก็เคี่ยวมานะครับมันเป็นหัวเชื้อที่เราไม่เคยทิ้งมาเลยครับก็เคี่ยวมายาวนานเลยอันนี้ราคาที่อยู่ตรงหน้านี้เป็นไซส์เล็กเจ็ดสิบบาทหมดเลยครับผมที่ขายในร้านขาหมูพอสี่ครับถ้าเป็นร้านข้าวเริ่มต้นที่สี่สิบห้าบาทครับเป็นเนื้อหนังถ้ามีพวกคากิมีไส้มีคาจักด้วยจะเริ่มที่ห้าสิบห้าบาทครับผมถ้ามีไข่ก็บวกสิบบาทสั่งกลับบ้านไปกับข้าวก็เริ่มต้นที่เจ็ดสิบบาทร้อยหนึ่ง ร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อยห้าสิบไปจนขาหนึ่งเลยก็มีนอกจากนี้นะครับก็ยังมีแกงจืดนะครับที่ขายดีมากๆที่ร้านแล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องนะครับกระเพาะปลานะครับเพิ่งเพิ่มมาตอนโควิดจะเป็นบะหมี่ขาหมูแซ่บนะครับแห้ง แล้วก็เป็นข้าวหน้าไก่ครับผมที่เพิ่มมาในช่วงโควิดเมนูนี้นะครับ มีความพิเศษที่มันจะเป็นสไตล์เกาหลีนะครับบีบมะนาวลงไปนะครับ คลุกเคล้ามาก่อนครับทานกับขาหมูเลยครับอย่างนี้
ขาหมูของที่นี่นะเนื้อเขาเนี่ยนุ่มแทบจะละลายในปากเลยคุณผู้ชมมีความชุ่มฉ่ำด้วยนะได้รสหวานหอมจากน้ำพะโล้ที่แทรกซึมเข้าไปในเนื้อหมูทุกอนูเลย มันฟินนะ แต่ละเมนูบอกเลยนะคุณผู้ชมห้ามพลาดส่วนตอนนี้นะพักกันแป๊บเดียวช่วงหน้ารับรองว่ายังมีเรื่องเด็ดๆดีๆโดนๆอีกเยอะ ข้าวขาหมูพอสี่นับได้ว่าเป็นธุรกิจดั้งเดิมที่ประสบความสำเร็จในการปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยที่เปลี่ยนไปค่ะและสามารถรับมือกับวิกฤตโควิดครั้งนี้ได้อย่างน่าชื่นชมแต่กว่าที่คุณพ่อจะวางใจให้น้องพลสืบทอดกิจการเต็มตัวน้องก็ใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองอยู่หลายปีเลยล่ะค่ะ
ก็ใช้เวลาประมาณสักเจ็ดปีได้ครับกว่าคุณพ่อจะให้ผ่านแล้วก็ให้มาดูแลร้านต่อ พอมาถึงรุ่นผมนะครับผมก็อยากจะ renovate ร้านการขายใหม่ทั้งหมดนะครับให้มันเป็นสไตล์ของผมนะครับให้มันดูดูทันสมัยขึ้นแล้วก็ดูมีมาตรฐานมีความสะอาดมากขึ้นครับผม
การจะเปลี่ยนโฉมร้านให้เป็นระบบใหม่จากเดิมที่คุณพ่อเคยทำไว้อะบอกเลยนะว่าไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะต้องใช้เวลากว่าคุณพ่อจะยอมรับการเปลี่ยนแปลง
ตอนเปลี่ยนความคิดของคุณพ่อครับก็ค่อยๆซึมซับนะครับอย่างแรกๆก็คือทดลองทำให้เห็นก่อนนะฮะแล้วก็ส่งให้คุณพ่อเทสทดลองตลอด จนมันโอเคครับส่วนเรื่องระบบร้านก็คือให้ พวกน้าๆพี่น้องเนี่ยก็คอยช่วยให้คุณพ่อเห็นภาพว่าร้านที่จะเปลี่ยนไปมันเป็นยังไงทุกอย่างมันปรับตัวใหม่ทั้งหมดนะครับทุกอย่างมันก็ดีขึ้นนะครับจนเราได้มาขยายร้านเป็นสามร้านนะครับแล้วเราก็เลยเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ทั้งหมดครับผมเพราะว่าอยากให้ร้านเป็นรูปแบบที่ทันสมัยมากขึ้นมีความสะดวกสบายมากขึ้น มีระบบที่ชัดเจนไม่ซับซ้อนในการสั่งแล้วก็ไม่วุ่นวายไปในครัวครับก็เลยให้พี่ชายช่วยคิดระบบให้ครับระบบ พี โอ เอส ของร้านที่จะสั่งอาหารเข้าไปในครัวต่างๆจะเป็นการรับคิวแบบมีเพจเจอร์นะครับสำหรับทานที่ร้านส่วนคนที่ซื้อกลับบ้านเนี่ยก็จะได้รับเป็นบัตรคิวออกไปสามารถรับรู้อาหารได้โดยไม่ต้องวิ่งบิลต่างๆไปในตามครัวครับผม
ไอเดียกู๊ดเก๋รัสแมนเตนมากเลยเป็นการใช้เทคโนโลยีมาช่วยบริหารจัดการร้านให้เป็นระบบค่ะลดข้อผิดพลาดในการลืมออเดอร์ลูกค้าเสิร์ฟช้าให้ลูกค้ารอนานปรับเปลี่ยนคิวให้เป็นระบบแบบนี้เลยเพื่อช่วยให้การบริการเนี่ยเร็วขึ้นคือความตั้งใจของน้องพลเนี่ยอยากทำร้านแบบที่ไม่ต้องมีคนคอยให้บริการเหมือนที่ญี่ปุ่นนะคะระบบ self-service นี้จึงถูกนำมาปรับใช้ในการทำร้านข้าวขาหมูแบบเดิมให้ทันสมัยสะอาดแล้วก็ไฮเทคมากยิ่งขึ้นค่ะ
ก็เดี๋ยวผมก็จะพาเข้าไปดูนะครับในร้านเนี่ยเป็นระบบยังไงบ้างนะครับตั้งแต่การสั่งอาหารจนถึงการรับออเดอร์ส่งเข้าไปในครัวต่างๆนะครับ ถ้าเดินเข้ามาถึงร้านข้าวขาหมูพอเสียนะครับก็มาที่นี่ก่อนเลยครับเพื่อสั่งอาหารนะครับเป็นเคาน์เตอร์ นะครับตรงนี้ก็จะมีเมนูทั้งทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบนจอนะครับสั่งกับพนักงานได้เลยครับว่าต้องการอะไรบ้าง จะเอาเนื้อเยอะเนื้อน้อยหนังเยอะหนังน้อยไม่เอาคากิเอาคากิอะไรก็คือสั่งกับพนักงานของเราได้หมดเลยที่เราสั่งก็คือคีย์จากตรงนี้เข้าไปมันก็จะวิ่งเข้าไปตามจอต่างๆของแผนกครับหลังจากที่ออเดอร์เรามาจากข้างหน้าร้านที่ลูกค้าสั่งนะครับออเดอร์ของขาหมูเนี่ยก็จะมาที่เขียงหมูจะเป็นจอบอกตรงนี้ครับ ว่าเป็นบิลที่เท่าไหร่ คนที่สับขาหมูเนี่ยก็จะสับตามออเดอร์นี้ออกไปนะครับเป็นออเดอร์แกงจืดนะครับก็จะมาอยู่ทางด้านนี้ครับคนที่หยิบแกงจืดก็จะดูจากจอนี้นะครับผมออกมารวมออเดอร์กันที่ตรงนี้ครับที่จอนี้จะเป็นจอรวมออเดอร์เป็นโต๊ะตรงนี้ก็จะ checklist ว่าโอเคมันมีอะไรบ้างแล้วก็ออกไปสู่แคชเชียร์
การพลิกโฉมร้านแบบนี้ทำให้น้องพลเพิ่มโอกาสในการขายมากขึ้น จากร้านห้องแถวหนึ่งคูหากลายเป็นสามคูหา จากเดิมที่ให้บริการได้สิบโต๊ะ เพิ่มเป็นสามสิบโต๊ะ จากที่เคยรับลูกค้าได้สองร้อยคิว เพิ่มมาเป็นสี่ร้อยคิว จากที่ขายดีอยู่แล้วก็ขายดีขึ้นอีก โอ้โห เจ๋งมากๆเลยค่ะ ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามนะ ลูกชายคิดเก่งทำเก่งแบบนี้คุณพ่อจะภูมิใจขนาดไหน
ก็เห็นลูกชายเขาพัฒนาร้านไปในทางที่ดีสนใจเรื่องอาหารโภชนาการใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆเอาระบบใหม่ๆเข้ามาใช้กับร้านก็ประสบผลผลสำเร็จได้ดีก็รู้สึกว่าภูมิใจผมก็สอนเขาเสมอว่าป้ากับแม่ทำตังเอาไว้หน้าร้านแล้วนะแต่ว่าลูกต้อง เอื้อมมือเข้าไปหยิบมาเองมันจะไม่เข้าไปเองเราต้องมีความสามารถไปหยิบมาให้ได้จนปัจจุบันเขาก็ทำสำเร็จตรงนี้ก็ภูมิใจครับเขาภูมิใจมาก
ยังไม่หมดค่ะ การปรับโฉมร้านใหม่เนี่ยเขายังได้สร้างห้องล้างจานโดยใช้เครื่องล้างจานด้วยนะคะ แก้ปัญหาพนักงานหายาก แล้วก็ช่วยลดต้นทุนที่สำคัญจานสะอาดเอี่ยมอ่องมีการฆ่าเชื้ออย่างดีค่ะ
พอร้านเปลี่ยนแปลงนะครับร้านใหญ่ขึ้นคนมาใช้บริการมากขึ้นคราวนี้ปัญหามาอยู่ที่จานละคนไม่พอนะครับในที่สุดในในในการล้างจานเราก็เลยคิดว่าเราแก้ปัญหาดีกว่าโดยการหาเครื่องล้างจานดีกว่าฮะก็เลยให้พี่ชายไปหามาครับจนจนได้เนี่ยเป็นระบบการเช่าหนึ่งเลยค่าเช่าไม่แพงนะครับเดือนละหกพันครับแล้วก็มีน้ำยาล้างจานให้ตลอดก็ประหยัดค่าแรงงานคนไปเพราะว่าล้างจานเนี่ยถ้าเกิดจะให้ล้างไหวในจานปริมาณมากๆเนี่ยก็ต้องจ้างถึงสองคนครับถ้าเกิดเราใช้เครื่องล้างจานเนี่ยมันมั่นใจในความสะอาดครับเพราะว่ามันใช้ระบบความร้อนแล้วก็มีการอบทำให้เรามั่นใจได้นะครับว่ามันจะสะอาดภายในหนึ่งนาทีนะครับวันหนึ่งเราใช้จานเนี่ยก็ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย ใบนะครับทำให้เราเนี่ยทุ่นกำลังคนได้แล้วก็เอาคนเนี่ยที่จะแทนที่มาล้างจานแล้วก็พัฒนาเอาไปทำงานในในส่วนอื่นได้ครับผม
เป็นการคิดจากปัญหาและแก้ปัญหาได้ตรงจุดจริงๆ ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมยังรักษาร้านข้าวขาหมูของคุณพ่อมาจนถึงวันนี้ได้ อยากให้คุณผู้ชมมาพิสูจน์รสชาติของขาหมูซูวีร้านนี้จริงๆ ตามไปชิมได้ที่ไหนจ้าน้องพล
ตอนนี้มีสองสาขา มีสาขาดินแดงที่หนึ่งแล้วก็มีสาขารามอินทราที่ถนนเทพารักษ์นะครับ ถ้าเกิดจะมาที่ดินแดงก็คืออยู่ตรงข้ามประชาสงเคราะห์ซอยหนึ่ง ถ้าเกิดไม่สะดวกมาสั่ง Delivery ได้นะครับ มีทุกแอปพลิเคชันนะครับ สามารถสั่งได้เลย เบอร์ที่ร้านนะครับ ศูนย์ สอง ครับ ส ง สี่ เจ็ด สาม หก ศูนย์ แปด นะครับ แล้วก็เป็นเบอร์ผมโดยตรงนะครับ เผื่ออยากเอาขาหมูไปทำอะไรอ่ะอยากเอาไปหารายได้ก็โทรมาที่ ศูนย์ แปด หก ครับ ห้า สาม เก้า ห้า หนึ่ง สี่ หก นะครับผม แล้วพบกันที่ข้าวขาหมูพอสี่นะครับ
และนี่คือการพลิกวิกฤตร้านอาหารกว่า สี่สิบ ปี ที่ไม่ยอมพ่ายแพ้ให้โควิด แม้ว่าร้านจะปิดแต่ธุรกิจต้องรอด วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องพลมากๆเลยค่ะ ที่มาให้ความรู้แล้วก็แนะนำข้าวขาหมูอร่อยอร่อยแบบซูวีให้พวกเราได้รู้จักกันเนาะช่วงหน้ากลับมาหากินกันต่อค่ะคุณผู้ชมพักสักครู่
วันนี้ขอต้อนรับอีกหนึ่งนักรบจากอามาโดน้องบีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วย ก็เป็นนักรบนะคะ ที่มาบอกโปรโมชั่นดีๆ โดยเฉพาะวันนี้ต้องดีแน่นอน มากับสินค้าอีกหนึ่งตัวของเรานะคะ ก็คือเจ้าอามาโดเซริจินั่นเองค่ะ ตัวนี้นะ ที่ขนานนามว่าเป็นคอลลาเจนแบบเม็ด ซึ่งตัวนี้นะขายดีในออนไลน์ของเรานะคะ ปีที่ผ่านมานะ สองถึงสาม ล้านขวดเลยเพราะหลายคนเลือกที่จะทานคอลลาเจนแบบเม็ดกัน
ว้าว
เพราะว่าบางคนไม่มีเวลาชง ข้างหลังเขาเขียนไว้ถึง สิบห้า ชนิดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดแล้วก็วิตามินรวมนะคะ วิตามิน C E บี หก บี สอง นะคะ วิตามินคอลลาเจนเนี่ยมาคอลลาเจนไตรเปปไทด์และ zinc amino acid ก็มี L-cysteine L-glycine L-glutamine ก็มีนะคะ อย่างสารสกัดข้างหน้าเนี่ย rice extract เลย เปลือกสนทับทิมเมล็ดองุ่น โอ้โห พูดไม่หยุดเลยนะคะ ไม่หมดจริงๆ เพราะว่าทั้ง สิบห้า ชนิดนี้ลองไป search ในอินเทอร์เน็ตดูก็ได้ แล้วทั้ง สิบห้า ชนิดนี้เขาเป็นผงค่ะ แล้วเขย่าเคลือบเป็นเม็ดตอกปึ้งออกมาแบบนี้ อันนี้เล่าประสบการณ์ตรงเลยค่ะ ก่อนที่จะมาอยู่อามาโดก็เป็นผู้ประกาศข่าวมาก่อนในช่วงกะดึกนั่นเองค่ะตีหนึ่งทำงานอ่านข่าวไปจนถึงตีสามกลับบ้านตีสี่นอน จะเป็นแบบนี้ทุกวันเพราะฉะนั้นพักผ่อนไม่เพียงพอตอนนั้นดูแลตัวเองไม่ดีด้วย ทานน้ำก็น้อยแบบนี้ก็ทำให้ทุกอย่างมันไม่มั่นใจจนมาอยู่อามาโดนี่แหละค่ะ คุณเจนบอกว่าอ่ะพี่บีเอาเซริจิไปขวดนึง เลยแบบไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ตอนนั้นก็ทำทุกอย่างแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นก็เลยลองเปิดใจให้กับเจ้าเซริจิไปสักระยะหนึ่งจนทุกวันนี้มั่นใจมากค่ะเพราะเพื่อนในวัย สี่สิบ ใกล้ๆ สี่สิบ แบบบีเนี่ยก็คือทักกันหมดเลยว่าเฮ้ยไปทำอะไรมา เดี๋ยวนี้หน้าสดได้พอหน้าสดเนี่ยยังไม่ทันทาคิ้วเลยนะคะ ก็รีบถ่ายรูปเซลฟี่แล้วส่งให้ทีมงานดูเอาไปให้คุณผู้ชมดูเลยว่าบีมั่นใจอยากให้ทุกคนมั่นใจอีกหนึ่งผู้ใช้จริงของเรานะคะน้องของหยกเนี่ยเป็นสาวแอร์โฮสเตสนะคะก็ผันตัวจากนักร้อง เอ เอฟ มาเป็นแอร์โฮสเตสนะตอนที่ช่วงไปบินค่ะพี่บีค่ะคือต่างประเทศเนี่ยอากาศก็แตกต่างจากบ้านเราน้องบอกว่าอยู่ที่ความกดอากาศสูงด้วยก็เลยรู้สึกอยากจะใส่ใจตัวเองทีนี้ก็เลยลองเปิดใจให้กับเจ้าเซริจินะคะทานไปทุกวันแบบนี้สักระยะหนึ่งไปร้องเพลงงานอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ไปชุดราตรีโชว์หลังได้เพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้ทุกคนได้มั่นใจแบบบีเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่ายังไม่มั่นใจวันนี้แน่ใจได้เลยเพราะว่าโปรโมชั่นของเราร้อนแรงมากๆเลยนะคะขอเปิดโปรโมชั่นเลยแล้วกันนะคะสำหรับอามาโดเซริจินะคะตัวนี้เนี่ยข้างในมี สามสิบ เม็ดทานได้ หนึ่ง เดือนนะคะปกติไปซื้อข้างนอกค่ะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเลยนะคะและปกติที่จัดโปรโมชั่นทั่วไปนะคะไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือหน้าร้านก็ดีแล้วขายดีกันมากๆปีที่ผ่านมาเนี่ยคือ สาม ขวดลดเลยเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะแต่ว่าวันนี้ไม่ธรรมดาค่ะเพราะว่านี่คือ double sale นะคะซื้อ สาม หนึ่งพันแปดร้อย บาทยังไม่พอบีแถมให้อีก ห้า ขวดที่อยู่ข้างหน้านี้เลย เป็น สาม แถม ห้า แปด ขวด แปด เดือนยาวๆเลยนะคะ และยังไม่พอ double ไปอีกค่ะ เป็น ห้า กล่องตัวนี้นะคะอามาโดเบนซีนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่า ห้า กล่องไปคิดราคาปกติแล้วเนี่ยหกร้อยเก้าสิบ บาทกล่องหนึ่งบวกกันไปเป็น สามพันสี่ร้อยห้าสิบ แต่วันนี้ให้ฟรีไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นกดเครื่องคิดเลขแล้วทั้งหมดนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ แต่วันนี้จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น ไม่ได้ฝันไปนี่คือเรื่องจริงนะคะ โทรมาเลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือว่า ไลน์ แอท อามาโด เก้าเก้า ค่ะ
นี่
ขอพูดถึงเจ้าอามาโดเบนซีก่อนเลยนะคะ เป็นกล่องแบบนี้สีส้มๆคืออะไรนะคะ เป็นรสส้มนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีวิตามินรวมทั้งหมดอยู่ด้านหลังนำเข้าจากเกาหลีจริงๆนะคะ สารสกัดของเขานำโดย acerola cherry นั่นเอง เป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ จะเป็นเม็ดแบบนี้ค่ะ วิธีการทานต้องหย่อนนะคะ
อ่าละลายก่อน
แล้วให้เขาละลายก่อนอ่าเป็นเม็ดละลายน้ำแบบนี้นะคะเอาวางไว้ พอเขาละลายหมดแล้วเราก็ค่อยทานเข้าไปแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นเซตพิเศษของเราเลยก็ว่าได้ double sale นะคะ ขออนุญาตทวนโปรโมชั่นอีกหนึ่งครั้งเลยนะคะสำหรับอามาโดเซริจิวันนี้ค่ะ สาม ขวด หนึ่งพันแปดร้อย บาท และแถมไปให้อีก ห้า ขวดนะคะ แปด ขวด แปด เดือนทานกันยาวๆ ถ้า หนึ่งพันแปดร้อย บาท หาร แปด เนี่ยจะอยู่ที่ขวดละ สองร้อยยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว และยังมีของแถมอีก ห้า กล่องด้วย สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แต่ให้ไปเลยฟรีๆ ไม่ต้องซื้อค่ะ ตัวนี้นำเข้าจากเกาหลีและที่สำคัญเนี่ยมี Samsung Marine Insurance อยู่ตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยถ้าหากว่าเห็นสัญลักษณ์แบบนี้ที่เกาหลี แล้วก็นี่แหละค่ะ แบบนี้เลยพอละลายหมดแล้วค่ะ ทานได้เลยนะคะ <laughs> รออยู่ใช่ไหมคะเขาจะหอมแล้วก็เป็นรสส้มแบบนี้สดชื่นมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ใช่กลิ่นหอมมาถึงนี่เลยใช่ เออเออ
สำหรับอามาโดเซริจิวันนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยไม่พลาดเลยนะคะ เพราะว่าปกติแล้วข้างนอกเนี่ยไปซื้อกันนะได้แค่ สาม ขวด หนึ่งพันแปดร้อย บาท แต่ว่าวันนี้นะคะ สาม ขวด หนึ่งพันแปดร้อย บาทแถมไปให้อีก ห้า ขวดนะคะ และรับเจ้าอามาโดเบนซีไปอีก ห้า กล่องเลย ทั้งหมดเป็นหมื่นแต่จ่ายเป็นแค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นโทรก่อนโทรให้ทันนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือว่า ไลน์ แอท อามาโด เก้าเก้า ได้เลยค่ะ จองสิทธิ์ไว้ก่อนได้เลยนะคะ ต้องโทรให้ทันในรายการนี้เท่านั้นถึงจะได้โปรโมชั่นนี้ไปนะคะ ถ้าไปข้างนอกเนี่ยค่ะสามขวด หนึ่งพันแปดร้อย บาทแล้วจบเลย จะไม่มีแถม ห้า ขวด จะไม่มีแถม ห้า กล่องแบบนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้คุ้มค่าที่สุดแล้ว ขออนุญาตทวนโปรโมชั่นอีกหนึ่งครั้งเลยนะคะสำหรับอามาโดเซริจิวันนี้ค่ะ สาม ขวด หนึ่งพันแปดร้อย บาท และแถมไปให้อีก ห้า ขวดนะคะ แปด ขวด แปด เดือนทานกันยาวๆ ถ้า หนึ่งพันแปดร้อย บาท หาร แปด เนี่ยจะอยู่ที่ขวดละ สองร้อยยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว และยังมีของแถมอีก ห้า กล่องด้วย สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แต่ให้ไปเลยฟรีๆ ไม่ต้องซื้อค่ะ โทรก่อนเลยนะคะ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือว่า ไลน์ แอท อามาโด เก้าเก้า โทรมาเนี่ยถ้าหากว่าน้องเขารับสายนะคะ ก็แจ้งแค่ชื่อที่อยู่เบอร์โทร สาม อย่างแค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวทีมงานของเราก็จะเอาทั้งหมดนี้ไปส่งหน้าบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินกับเรา หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น บางคนบอกว่าเอาสายเปย์ขอโอนได้ไหมโอนได้เลยนะคะ หรือใครบอกว่ามีบัตรเครดิตขอรูดได้ไหมก็รูดได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วบางคนบอกว่าอุ๊ยเคยเห็นโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ข้างนอกไม่มีจริงๆ ซื้อถึง สอง เซตนะคะ ก็ถึง สามพัน บาท ใครซื้อถึง สามพัน บาทของ Amado สินค้าอย่างอื่นรวมได้หมดเลยนะคะ มีบัตรเครดิตก็รูดไปได้เลยนะคะ รูดแล้วก็ผ่อนได้อีก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สี่ เดือน เพราะฉะนั้นวันนี้ได้เซริจิไปนะคะถึง แปด ขวด แปด เดือนในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทก็ว่าคุ้มแล้ว และพิเศษ double sale จริงๆนะคะ ก็คือเจ้าอามาโดเบนซีไปอีก
ห้ากล่อง
ห้า กล่องด้วยนะ จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ อย่ารอช้านะคะ โทรได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือว่า ไลน์ แอท อามาโด เก้าเก้า วันนี้ฝากด้วยนะคะ รีบโทรเลยค่ะ
ผู้ชมคะวันนี้โปรดีมากๆจากน้องบีห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะจ๊ะ
ใช่แล้ว
วันนี้ต้องขอบคุณน้องบีที่สุด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ความสวยของผู้หญิง คือความสุข
อืม
ถ้าคุณผู้ชายไม่อยากให้เมียทุกข์ก็เอาเงินมาให้เมียเติมสุข
เติมสุขซะดีๆ
เข้าใจใช่ไหมเข้าใจใช่ไหม
การช้อปปิ้งกับอามาโดก็เป็นการเติมสุขให้เมียคุณเช่น
ใช
ถูกต้องค่ะ
เดียวกั่นนะคะเพราะว่านี่คือสุขทุกการสั่งซื้อกับอามาโดค่ะเมื่อคุณช้อปปิ้งกับอามาโด
นะจ๊ะ
ใช่แล้วครับ
ง่ายๆเลยไปละ
เวลาหมดพวกเราก็จะอยู่ทำไมล่ะคะลาก่อนนะคะสวัสดี
สวัสดีค่ะ คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ
ผู้หญิงทำมาหา